สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะพามาดูนี่ครับผม สมุด IMAX ไว้สำหรับเก็บบัตรสะสม IMAX นะครับผม ซึ่งตัวสมุดนี้เนี่ยมันเขียนด้วยนะว่า I am reborn from IMAX screen ก็คือเขาบอกว่าเล่มนี้เขาใช้ส่วนประกอบมาจากหน้าจอ IMAX มาทำเป็นสมุดเล่มนี้ครับผม แล้วก็นี่มีเขียนนี้โลโก้ของเขาด้วย Experience in IMAX เห็นไหมเป็นลายตารางตืดๆแล้วด้านหลังก็เป็นโลโก้ของเมเจอร์นะครับผม ซึ่งตอนนี้เขาแบบมีโปร เอาคะแนน MGen 50 คะแนนมาแลกเป็นสมุดนี้ เหมือนเขาพยายามระบายของอยู่ แล้วมาเปิดดูข้างในกันดีกว่า นี่จะเห็นว่าเป็นแบบ 4 ช่องไว้สำหรับเก็บบัตรสะสมเนาะ เนี่ยก็มีอยู่หลายหน้าให้เก็บบัตรได้เยอะเลย ซึ่งนี่นะครับ เหมือนมันจะเป็นแบบ ใส่ข้างบนเนาะ เนี่ยมันใส่ข้างบนของแต่ละอัน แต่ละช่องก็สามารถใส่ข้างบนได้ ซึ่งเล่มนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่ง ผมนับก่อนว่ามีกี่หน้า 1 หน้า 2 หน้า มีทั้งหมด 18 หน้านะครับผม 18 หน้าคูณ 4 ก็เป็นเก็บได้ทั้งหมด 76 ใบนะครับผม ซึ่งเนี่ย ตรงเนี้ย ก็ 9 9 อันนี้ก็ 9 แหละ ตอนนี้แอบคิดอยู่ติดอยู่ว่ามันเป็น เห็นไหมเป็นเชือกร้อยอยู่ มันก็แข็งแรงประมาณนึงแหละ เอามาค่อยให้นี่ก็ได้นะ ชมหน้าตาอีกทีนึงนะครับ สมุด IMAX นะครับผม มาเก็บบัตร IMAX สำหรับคนที่ชอบดู โรง IMAX และมีบัตร IMAX มาเก็บเป็นระยะระยะนะครับ ถ้าสนใจก็อย่าลืมไปหามาใช้กันนะครับผม เก็บบัตร IMAX ได้เป็นอย่างดีเลย แล้วมันก็นุ่มด้วยนะ จับแตะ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  <laughs> พบกันใหม่ สวัสดีครับ